วิ่งโซน สอง มือใหม่ฝึกอย่างไร โซน สอง หรือชื่อ Aerobic Threshold เดินกับวิ่งต่างกันอย่างไร การเดินต้องมีเท้าข้างใดสัมผัสพื้นเสมอ ส่วนการวิ่งจะมีจังหวะที่เท้าทั้งสองร่องลอยจากพื้น ถ้าเดินความเร็วต่ำแรงกระแทกต่ำจึงใช้ส้นเท้าถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า ถ้าเดินกลับหลังจะลงด้วยปลายเท้าไปทางส้น การวิ่งคือการเขย่งสลับขา ถ้าเราดูที่จังหวะเท้าลอยจากพื้น มันคือการเดิน แต่ใช้โครงสร้างการถ่ายน้ำหนักแบบวิ่ง วิ่งกลับหลังก็เช่นกันปลายเท้าจะลงก่อนแล้วไล่ไปทางส้นเท้า ดังนั้นในมือใหม่ ที่กล้ามเนื้อระบบหายใจหมุนเวียนโลหิตยังไม่แข็งแรง มันก็คือการเดินเร็วหรือจ็อกกิ้ง เท้าจะลอยพ้นพื้นหรือติดพื้นไม่สำคัญ ให้เราสนใจที่โครงสร้างการถ่ายน้ำหนัก เพราะอะไร เพราะระบบประสาทนั่นไง ระบบประสาทกำลังปรับสภาพอยู่ เมื่อมีการถ่ายน้ำหนักที่ความเร็วเริ่มสูงขึ้น ร่างกายจะเริ่มปรับกลไก ในการส่งแรง ให้เราวิ่งปกติสบายๆ ไม่ต้องสนใจระยะก้าว ไม่ต้องสนใจรอบขา ไม่ต้องสนใจ pace ไม่ต้องสนใจ heart rate ไม่ต้องสนใจระดับพลังงานความร้อน ไม่ต้องสนใจวัตต์ สนใจแค่ที่ระดับความหนัก โดยสังเกตที่การหอบและดูจังหวะการหายใจ ดังนั้นโซน สอง ในมือใหม่ ไปช้าๆ เรื่อย สบายๆ Running.